สวัสดีครับ วันนี้เรามาตาม BTC กันต่อนะครับ หลังจากที่ว่ามันทิ้งตัวลงมานะครับ รุนแรงมากเปิ๊บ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 แล้วมันก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ เพื่อพยุงนะครับ ไม่ให้ลงต่อ แต่ที่สังเกตก็คือว่าวอลลุ่มน้อยไปนะครับ เบาบางนะครับ เบาบางนะครับ ดังนั้นชุดที่ทะแยงนี่ลงมานะครับ ยังอยู่ในแนวขาลงอยู่นะครับ จะลงมาอยู่ที่ สองสี่สองหนึ่งเก้า ก็ได้นะครับ แล้วค่อยขึ้นกลับขึ้นมา จะเป็นขาขึ้นกลับขึ้นไปใหม่ได้เมื่อไหร่ยังไม่ทราบนะครับ ดังนั้นการแทงตัวขึ้นมาในกรอบบน แล้วเลี้ยงตัวออกข้าง จะเป็นผลดีนะครับ เพื่อชะลอ การที่ว่าเราดูว่ามันชะลอแล้ว มันจะต้องดีดตัวเลยขึ้นไปนะครับ เพื่อกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่ถ้ามันขึ้นมาในระในระดับกรอบสีม่วงนี้แล้วยังลีลา แล้วเพื่อจะทำท่าจะลงต่อเนี่ย วอลลุ่มก็บางไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะลงหนักอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ